สวัสดีครับ ผมเดฟลูก้า PENQUIN นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบ อาจจะเราต้องเรียกว่าระบบงานพิเศษนะครับ ที่เอาเข้ามา ให้ได้เล่นกันนะครับ ซึ่งเป็นระบบ แท่นขุดเจาะน้ำมันเนาะ เดี๋ยวอธิบายในส่วนนี้ก่อนครับ แท่นขุดเจาะน้ำมันก็คือเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับฟาร์มหรือว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตน้ำมันนั่นแหละ ที่จริงเมื่อก่อนเราจะมีตัวที่เราวิ่งไปเก็บถังน้ำมันใช่ไหมทีนี้ผมเพิ่มเข้ามาอีก 2 ตัวก็คือตัวเป็นแท่นขุดเจาะนี้ ตัวแท่นขุดเจาะนี้ จะมีค่าน้ำมันในตัวมันเองนะ มันจะค่อยๆเพิ่ม แล้วก็จะลดก็ต่อเมื่อมีคนเก็บออกไปนะครับ เนี่ยเป็นตัวแท่นอย่างนี้นะ แล้วก็ตอนนี้ผมเปิดแค่ 2 แท่นก็คือในจุดเลย เราสามารถเห็นในจุดก็คือ 2 แท่นนี้ ใช่ แล้วก็อนาคตอาจจะเพิ่มให้อีกครับ แต่ว่าก็เปิดแค่ใช้งานแค่ 2 แท่นก่อน ทีนี้ตอนนี้มันมีอะไร ก็ตอนที่เราเดินเข้ามา มันก็ให้เรากด E นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเขียนว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันเนาะ แล้วก็มีจำนวนน้ำมันที่เหลือ ตอนนี้มีอยู่ 494 หมายถึงว่ามีเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมด 494 ครั้ง ให้เราเลือกระหว่างน้ำมันดิบกับแก๊สโซลีนนะครับ น้ำมันดิบเราทุกคนน่าจะรู้แล้วว่ามันคืออะไร วิธีการเก็บเกี่ยวก็ง่ายๆครับ ให้เรากดคลิกค้างเนาะ คลิกซ้ายค้าง ตรงนี้ให้หลอดเต็ม แล้วมันก็จะค่อยๆเด้ง ขึ้นไปเป็นรูป นะครับ เรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ ถ้าจะเป็นน้ำมันดิบเนี่ย มันก็จะสุ่ม ผมได้น้ำมันดิบแล้ว 3 ชิ้น ถ้าจะทำอีกก็กดอีก โอเคไหม ทีนี้เรามาอธิบายเรื่องแก๊สโซลีนดีกว่า แก๊สโซลีนคืออะไร เดี๋ยวผมขอเก็บแก๊สโซลีนแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้เก็บพร้อมกันหลายคนก็ได้นะฮะ มาช่วยกัน เก็บก็ได้ ถ้ามีเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นแก๊งหรือว่าอะไรเงี้ย หรือว่ามาแย่งชิงกัน ประเด็นคือสิ่งที่พิเศษก็คือตัวแก๊สโซลีนฮะ ตัวแก๊สโซลีนตัวนี้จะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกแท่นหนึ่งก่อนดีกว่า เหมือนแท่นโน้ตตะกี้มีเท่าไหร่ 400 กว่าใช่ไหม แท่นนี้มี แท่นนี้มี 500 เต็มเลย ยังไม่มีคนมาเก็บ แต่ผมจะอธิบายความพิเศษของแก๊สโซลีนหน่อย ก็คือตัวแก๊สโซลีนตัวนี้นะฮะ แก๊สโซลีนจะใช้ในการทำผ้าพันแผลหรือว่า bandage จากเมื่อก่อนเราต้องซื้อ bandage จากโรงพยาบาลใช่ไหม 2,500 บาท ทีนี้ ผมเพิ่มตัวโต๊ะ craft bandage มาให้แล้ว นี่ตัวนี้ใช้แก๊สโซลีน 20 แล้วก็ม้วนผ้าพันแผล 1 ม้วนนะครับ ม้วนผ้าพันแผลหาได้จากการ เอาขนแกะหรือว่าขนจิ้งจอกนะ มาตี ไม่ต้องใช้อะไรเลย ก็ใช้ขนแกะ 10 ก็จะได้ม้วนผ้าพันแผลไป 1 อัน แล้วก็ม้วนผ้าพันแผลก็เอามาผสมกับแก๊สโซลีนก็จะได้ผ้าพันแผลทั่วไป 1 ชิ้นนะครับ ใช้เงินแค่ 400 บาท เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนหรือว่าประหยัด ราคาในการที่ไปซื้อที่โรงพยาบาลได้เยอะมากๆเนาะ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับสำหรับไอตัวแท่นขุดเจาะเนี่ยก็คือ มัน จะ มีวันหมดนะครับ เช่นสมมติว่าถ้ามีคนเก็บไปแล้วเนี่ย มันก็จะหมดแล้วก็มันก็จะเพิ่มช้ามากๆด้วย เพราะว่ากว่ามันจะปั๊มขึ้นมาอย่างเงี้ย ทีเนี้ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับ story ของแต่ละคนหรือว่ารูปแบบในการเล่นของแต่ละคนแล้วว่าอาจจะมีแก๊งไหนมายึดแท่นขุดเจาะที่แบบตัวเอง เพื่อที่ตัวเองจะได้ craft bandage เข้าแก๊ง หรือว่าอาจจะมี ตอนแก๊งเผลอหรือว่าคนที่เฝ้าแท่นเผลอแล้วก็ประชาชนก็มาขโมยได้นะฮะ อะไรอย่างนี้เนาะ รูปแบบการเล่นก็ มีให้เราได้เลือกเล่นกันมาก แล้วแต่แนวทางของแต่ละคนเลย หรือว่าอาจจะแบบถ้าไม่มีใครมาเก็บแล้วก็ได้ผมก็มาเก็บน้ำมันดิบก็ได้ แทนที่จะวิ่งฟาร์มก็มานั่งกด อันนี้ชิวๆมันก็จะสุ่ม เนาะประมาณนี้นะครับและพวกระบบของการ ตัวแท่นขุดเจาะน้ำมันที่มาใหม่ โอเคนะครับ แล้วก็รอติดตามอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้แพทนี้ก็มีอะไรปรับปรุงหรือว่ามีอะไรแก้ไขเยอะมากๆในอนาคตผมจะเอาพวกงานที่มันต้อง วิ่งเก็บแล้วก็ไปขายเนี่ยพยายามเอาออกไปให้แล้วก็ให้มีลูกเล่น หรือว่าให้มีอะไรน่าสนใจจะได้ทำแบบไม่เบื่อกันนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ